ถ้า เรื่องวิญญาณเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยตอนแรกเหมียว เหมียวเป็นเด็กชอบทักตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยชอบทักแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเคยเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อกับแม่จะเล่าให้ฟังว่าชอบทักว่า พี่คนนั้นเขาไปยืนอะไรข้างถนนน่ะอย่างเงี้ยสมมติขับรถกลางคืนน่ะ พ่อแม่จะปิดตาไว้ตลอดเลย แบบ คือจะทัก ตอนนั้นยายเสียก็เห็นว่าเอ้ยคุณยายลอยออกไปตรงหน้าต่างค่ะคือจะทัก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 พูดเป็นเด็กเจ้าหนูจำไม่อ่ะแล้วก็ จนพ่อต้องเอาไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยกยกให้เป็นลูกพระอะค่ะถวาย แล้วก็ก็เจอนะ เจอเพราะชอบทักเนี่ยแหละเหมียวอะตอนแรกไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อว่ามันมีจริงๆเหรอก็งงเหมือนกันตอนเด็กๆอาจจะเคยเจอแต่แบบโตมาก็ไม่รู้ แต่แบบชอบไปทักแบบชอบแบบเฮ้ย อะไรอะอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบ ยังไม่มีอะไรอะ แล้วมันก็มีทีเนี้ยพอเราเริ่มทักอะ ไม่อะไรพยายามระวังตัวเองแล้วก็พกพกพระไว้ตลอดคือ ทักจนเป็นเรื่องหลายรอบมาก คิดว่ามีจริงไหม เหมียวว่ามี มีจริงอะเพราะว่าแต่ว่าถามว่าเขาจะมาทำอะไรเราไหม ก็คงเป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาไม่ได้ไป คือเขาเหมือนอยู่อีกโลกนึงอะ เคยก็คือเชื่อจนเคยไปศึกษาไปดูเลยนะว่าแบบมันคืออะไรกันแน่สิ่งลึกลับเหล่านี้มันก็คือมันก็คงเป็นแบบ ก็เหมือนเราอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเราอาจจะยังมีชีวิตอยู่แต่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เดินทางเนี่ยเวลาบีดเวลาบีดของแบบเวลาของเขาเนี่ย มันเร็วกว่าเราเราก็เป็นสิ่งที่ตายแล้วสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบอุ้ย <laughs> แล้วมันเหมือนแบบ เขาก็คงแบบ เหมือนเขาฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นช่วงชีวิตที่แบบเวลาเนี้ย คือหนึ่งวันหนึ่งวันของคนอะ คนปกติอย่างเราอาจจะแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราอาจจะเท่ากับ ห้าร้อยวันของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราก็จะเห็นแบบในช่วงที่มันแบบความ จังหวะมันตรงกันอะบังเอิญมาตอนเนี้ยเขาผ่านมาตรงเนี้ย แล้วบังเอิญมาตอนเนี้ยเราก็อยู่ตรงเนี้ย ใช่
สวัสดีค่ะ แพมค่ะ
สวัสดีค่ะวันใหม่ค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งแถว
บางเขนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยสยองขวัญเทป
เทปสี่
ค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์นะคะ ในเรื่องของห้องล้างรูป ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับประธานนักศึกษานิเทศศาสตร์นะคะ เขาจะมาเล่าตำนานของมหาลัยนี้นะคะว่ามีความสยองขวัญน่ากลัวยังไงบ้างค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ถ้าถามถึงความสยองขวัญของอ่ามหาลัยนี้นะฮะ ทางนิเทศยังไงอ่ะพูดพูดเป็นชื่อเลยแล้วกันว่าเป็นตึกนิเทศนะครับ
ค่ะ
ก็มีความน่ากลัวอยู่ห้องนึงนะฮะซึ่งเป็นห้องที่แบบว่าเมื่อก่อนเขาไว้ใช้ล้างรูป เป็นแบบถ่ายฟิล์มแล้วก็เป็นอ่าล้างรูปนะฮะเป็นห้องมืด
อืม
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นอาจารย์นะครับที่เหมือนเขาแบบเขาเครียดเรื่องเรื่องแฟนหรือเรื่องที่บ้านอะไรสักอย่างแล้วเหมือนเขาไปโดดน้ำตายอยู่ข้างใน
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็มีนักศึกษาคนไหนเคยเห็นบ้างไหมคะ
มีครับมีนักศึกษาหลายคนที่เขาแบบว่าเหมือนเข้าไปเรียนหรือเข้าไปอะไรแล้วแบบเหมือนลองของอะว่าเฮ้ยเราแน่เราอยากเจอแล้วสุดท้ายก็แบบเหมือนคนไปเจอคนที่แบบนั่งล้างรูปอยู่ทั้งๆที่แบบไม่มีใครอยู่อะแล้วเหมือนเขาเห็นว่าแบบพอมาดูอีกทีก็หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าไปห้องนั้นทีไรเนี่ยเรารู้สึกแบบขนลุกขึ้นมาเลย
อื
<laughs> ผมว่าน่าจะมีเหมือนกัน
ม งั้นเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปห้องนั้นกันนะคะ ตามไปพิสูจน์ด้วยกันค่ะ ห้องไหนอะห้องนี้เหรอ ไปเถอะไปเถอะ <laughs> ตัวมือเย็นมากอะ
เดินไปข้างในนะ
ไปเออ ไปด้วยกันเนาะ
และตอนนี้เราก็อยู่ในห้องล้างรูปแล้วนะคะห้องที่
มีตำนานเล่ากันว่าเจอสิ่งลี้ลับนะคะ เราพร้อมที่จะเข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกเฉยๆอะเป็นไงบ้างอะ
ก็เราก็กลัวอยู่แล้วไงแต่แบบเราก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะมีอะไรอ่ะ
อืม คือว่าอากาศมันหนาวด้วยเนาะ
เย็นใช่ปะเย็น
ใช่ค่ะ แล้วก็
ที่นี่นะคะเขาว่ากันว่ามีคนมาจมน้ำตายเพราะว่าไม่รู้ว่าเครียดจากเรื่องอะไร
ใช่ เครียดจากเรื่องอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นนักศึกเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นนักศึกษานะคะ เฮ้ยมันน่ากลัวมันแบบ ตรงนี้เหรอ
ทำไมต้องใหม่ด้วยอ่ะตรงไหนอ่ะ
ยังไม่รู้สึกอะไรอ่ะ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยรู้สึกว่า จะมีอะไรแบบว่าอยู่ข้างหลังเลยอย่างนี้นะ แต่ว่าคือบรรยากาศรอบข้างอะค่ะ มันดูน่ากลัว อืมมันวังเวง ถ้าให้อยู่คนเดียวก็คงไม่ไหวอะ ค่ะ ก็ตอนแรกเข้าไปก็วังเวงนะ เหมือนแบบว่า เหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในจริงๆอะด้วยสภาพห้องด้วยอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ เรารู้ประวัติมาด้วยแหละ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องมีอะไร แต่เมื่อกี้เข้าไปก็ ก็แบบยังไม่เจออะไรที่แบบว่าเห็นหรือว่าได้ยินเสียงอะไรนะคะ ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เขายังไม่อยากให้เรากลัวหรือตกใจเพราะเรามาครั้งแรก
ก็ข้างในห้องเมื่อกี้นะคะ ที่ใหม่กับแพมเข้าไปก็คือเคยมีประวัติว่ามีคนจมน้ำตายนะคะ ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาฆ่าตัวตายหรือว่าหรือว่าอะไร แล้วตอนที่ใหม่เข้าไปก็ มันวังเวงอยู่แล้วอะแล้วมันก็ตอนที่เปิดน้ำอะมันรู้สึกใหม่รู้สึกนะว่ามันเหมือนเหมือนมันมีอะไรอยู่ใกล้ๆเราอะไม่รู้เหมือนกันใหม่กลัว
ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะจะเข้าไปที่ห้องเรียนนะคะ ห้องสองนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรที่จะให้เราเห็นอีกหรือเปล่า
ก็ยกมือเขาก็จะจดไว้ว่า สิบแปด นี้มีกี่คน ใครอายุ สิบแปด ก็ยกมือ ใครอายุ สิบเก้า ก็ยกมือกัน ใครอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไล่ไปเรื่อยๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใครอายุ ยี่สิบสี่ แล้วก็อาจารย์ก็ถามประโยคสุดท้ายว่า ไหนใครอายุมากกว่า มีมีใครที่อายุเกินยี่สิบสี่ไหม แล้วแบบเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลังหลายคนเงี้ย เหมียวก็รู้สึกแปลกๆตั้งแต่วันนั้นตั้งตอนเช้าแล้ว แล้วก็แบบ เพื่อนบอกว่า พอเลิกพอเลิกคลาสเลิกเรียนแล้วอ่ะเพื่อนก็รีบคือวิ่งมือเย็นเลยนะเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ไม่เคยแบบเจออะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันวิ่งมาจับมือแล้วก็แบบ เมียวเขาเขาแบบคือหน้าแบบเลิกลักหน้าหน้าซีดมาก เมื่อกี้เขาได้ยินเสียงเหมือนแบบตอนระหว่างเรียนเขาได้ยินเสียงเหมือนคนแบบ <coughs> เหมือนอย่างเงี้ย เป็นเสียงผู้ชายใหญ่ๆเป็นเสียงแบบเหมือนอยู่ข้างหลังตลอดเวลาก็เลยอุ้ยเสียงพี่พอเปล่าไม่ใช่ พี่พอไม่ได้ทำคือพี่พอก็นั่งอยู่ข้างกันอย่างเงี้ยแล้วตอนที่อาจารย์ถามว่าใครมีใครอายุมากกว่ายี่สิบสี่ไหม เขาเห็นมือแบบมือยกขึ้นอะเมียวอะไรเงี้ยเฮ้ย คือเห็นมือเห็นแต่มือนะคะเห็นแต่มือยกขึ้นเนี่ย ขนลุกเห็นแต่มือยกขึ้นมาแล้วแบบ น่าจะเป็นเหมือนลักษณะผู้ชายอ่ะมือผู้ชายยาวคือสูงมากแล้วก็ แล้วพี่พอก็บอกเนี่ยขนลุก พี่พอก็บอกเห็นเหมือนกัน คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนคนที่เจอเนี่ยก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปอ้วกอ่ะคือเครียด เจอแบบเครียดจนอ้วกออกมา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ห้องเรียนห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจารย์เขาได้ถามอายุเพื่อที่จะหาจำนวนเลขสถิตินะคะ ก็มียกอายุ สิบแปด ยกมือขึ้น สิบเก้ายี่สิบ
เก้า
ถึงอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ แต่ว่าในห้องนั้นเนี่ยมันไม่มีใคร
ไม่มีใครอายุยี่สิบสี่
ใช่แต่ว่าบังเอิญว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งในห้องนะคะ
ใช่ เห็นคือประมาณสามคนนะคะที่เห็นว่ามีมือมือผู้ชายแบบยกขึ้นลอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เขา ใช่ ซึ่งก็ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะ ว่าโต๊ะนั้นเนี่ยไม่สมควรที่จะ เข้าไปยุ่งหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเหมือนกับมีตำนานที่เขาเล่ากันมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปโต๊ะที่ว่ากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ทุกคนเจอหมดเลยตอนแรกตอนแรกเหมียวคิดว่าเหมียวอ่ะเจอคนเดียวแต่ว่าพอไปคุยแล้วมันก็เออทุกคนรู้สึกแล้วก็ กลัวเริ่มกลัวแล้วห้องนั้น แต่พอกลับมาถามพี่พีอ่ะพอตั้งสติได้พี่พีก็นั่งอยู่นั่งอยู่มุมเดิมเลยค่ะเขาแบบนิ่งเหมือนค้างเหมือนแบงค์อ่ะ แล้วพูดแบบ คือวิ่งวิ่งไม่ออกวิ่งคือเหมือนแบบเหมือนช็อตเหมือนช็อกเหมือนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่พูดไม่พูดไม่อธิบายไม่อะไรแต่หน้าเขาเนี่ยคิด หน้าเขาเหมือนเขาแบบ เจออะไรหรือคิดอะไรอยู่อะค่ะ
แพมพูดก่อนละกันว่าใครอายุสิบเจ็ดสิบห้ายกมือขึ้นใครอายุสิบหกยกมือขึ้นใครอายุผมไม่รู้ว่ายี่สิบสี่ไปตกที่ใครนะแต่ถึงยี่สิบสี่ยกมือขึ้นเราก็หยุดนะ
ฮะ
พร้อมนะเริ่มที่แพมนะสิบห้านะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สิบห้ายกมือขึ้น
สิบหกยกมือขึ้น
สิบเจ็ดยกมือขึ้น
สิบแปดยกมือขึ้น
สิบเก้ายกมือขึ้น
ยี่สิบยกมือขึ้น
ยี่สิบเอ็ดยกมือขึ้น
ยี่สิบสองยกมือขึ้น
ยี่สิบสามยกมือขึ้น
ยี่สิบสี่ยกมือขึ้น
กู
ใจสั่นเลย
กูโดนเองกูโดนเองกูโดนเองเมื่อกี้กูเองเมื่อกี้กูเองเมื่อกี้กู
ตกใจอะ พอดีว่าหลอนรูปด้วยอะ
เมื่อกี้กูเองเมื่อกี้กูเองไม่มีอะไร
ลุกไปได้ไหม
พี่มันอึดอัดอะ
หนูอึดอัดเหมือนกันนะคะ
อันนี้ไม่ไหวอะ รู้รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีอะ
โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนมันจะมีมันจะมีเรื่องที่ห้องที่โอเคเราไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนเราค่อยกลับมาห้องนี้กันทีโอเคป่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราออกก่อนนะมานี่มานี่ออกไปนี่ออกไปนี่ออกไปนี่ออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเลยไป
โอเคโอเค
อ่ะเปิดไปออกเลย โอเคโอเค ล็อก ล็อกหนึ่งบอกเดียวนะอ่ะเปิดบอกเดียวนะเดินนะบอกเดียวนะ
ทาง
บอกอยู่หน้า อยู่หน้านั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
พี่ประกิตไม่น่าทำกับแพมอย่างนี้เลยอะ เหมือนมีคนมองอยู่อะแล้วแบบเวลามองไปที่กระจกอะมัน มันเหมือนกับว่า มีมีคนมองมามันอึดอัดมากอะ เหมือนมีคนนั่งข้างๆอะ
ใหม่ ใหม่ตอนนับเลขที่สี่
ตอนที่พี่ให้ใหม่ขานชื่ออ่ะใหม่กลัวนะจริงๆใช่พี่มือเย็น
มือเย็นมาก
ตอนแรกมือแพมยังไม่เย็นขนาดนี้เลยนะ
นั่งรออยู่นี่นะผมมานะ
ไปไหน
ไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทิ้งกันเลยเหรอ
ยังไม่ทิ้ง
อ่ะเหลือเหลือสองคน
จิตอยู่เล็กก่อนนะ
เออขอเช็คเช็คหน่อยนะ
ห้องล้างฟิล์มยังไม่น่ากลัวเท่าวันเนี้ย
งั้นทำไมต้องปล่อยไว้นี่ล่ะ
พี่ แต่หนูรู้สึกอะ มันร้อนข้างหลังอะ
ใหม่เดินไปใหม่เดินไปอ๋อจับใหม่อ๋อจับใหม่ไว้ผมไม่จับแล้ว ใหม่เดินไป
พี่หนูไปได้ยังอะ
อยู่นั้นเหรอนะอยู่นั้น
พี่ไม่เอา
ที่นี่มันมีจริงๆนะพี่
มันมีอะไรอยู่ตรงนี้อะ